ซิ่งแต่งหนักจัดเต็ม ใครสนใจต้องรีบจัดคันนี้
ใช่ไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงเอ้ยนะคะ
คาร์บอน ด้านใน
พัดลม แอร์ดอกเห็ดท่ออินเตอร์จัดมาหมดอะ
ใส่ให้หมด
ใช่
แล้วก็ อุด GTR ให้ด้วย แก๊ปแล้วก็มีอากานะคาร์บอนด้านข้างนะคะ อันนี้เป็นของแถมหมดเลยนะคะ
ค่ะ
ด้านในก็มีของแต่ง
ค่ะ
กระจกก็แต่งมาแต่งทุกอย่าง
คันนี้คือแต่งจบหมดลูกค้า
คันอื่นเดิมแค่ไหน คันนี้ไม่เดิมสักอย่าง
ค่ะ
ยกเว้น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ
เครื่อง
บอดี้รถเดิมๆนะคะ ด้านในเนาะมีหน้าจอนะคะ เลขไมล์90,000 มีวัดบูธแถมพวงมาลัยนาดีนะคะ ด้านหลัง มี
คำสี่
ค้ำซี่ให้นะคะบอพิษบอถือขออภัยด้วยเขาแต่งมาหลายโผดพี่น้องนะคะ
ลูกค้าคันนี้นะจองวันนี้นะคะเอาไปเลยนะคะโปรนะลูกค้านะ6เดือนแรกผ่อนอยู่ที่999 บาทนะลูกค้า 0% 6 เดือนจัดให้นะคะ
จัดให้แล้วก็หลังจากนั้นผลถูกๆที่
4,000 7,400 บาทค่ะ
ออกรถเงินดาว
0 บาท
<laughs> เดี๋ยวแต่กล้องอยู่ในรถ คนรีวิวอยู่ข้างนอก แล้วลูกค้าจะเห็นรถไหมอ่ะ ด้านหลังมีแก๊ปหลังอากานะคาร์บอน ใครสนใจพี่วันฝากช่องทางหน่อยจ้า
เบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาท่อซิ่งควันดำจัดให
แก้ว
้